ธรรมชาติของจิตจะไปหยุดนิ่งอยู่นานๆไม่ได้ เดี๋ยวมันก็คิดในช่วงนั้น ถ้าเกิดความคิดขึ้นมา ปล่อยให้คิดไป แต่ให้มีสติตามรู้สิ่งที่มันคิดนั้น จะเป็นอะไรก็ได้ เรื่องครอบครัว เรื่องการ เรื่องงาน เรื่องผู้ เรื่องคน จิปาถะสารพัดที่จะคิดขึ้นมา เมื่อมันคิดขึ้นมาอย่างนั้นปล่อยให้คิดไป แต่ให้มีสติกำหนดตามรู้ รู้เป็นการส่งเสริมให้จิตของเรามีพลังเข้มแข็ง เพราะความคิดเป็นอาหารของจิต ความคิดเป็นการบริหารจิตให้เกิดสติปัญญา จินตามยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นได้จากความคิด เมื่อจิตมีความคิดสติสัมปชัญญะรู้พร้อมอยู่ทุกขณะจิต ความคิดสเปะสปะเหลวไหลนั่นแหละจะกลายเป็นปัญญาในสมาธิ เพราะจิตของเราคิดแล้วจะรู้สึกแต่เพียงสักแต่ว่าคิด คิดแล้วก็ปล่อยวางไป เมื่อสติสัมปชัญญะมีพลังแก่กล้าขึ้น กลายเป็นปัญญา เมื่อมีปัญญาก็สามารถกำหนดหมายรู้ความคิดว่า ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา แล้วก็รู้พระไตรลักษณ์ขึ้นมา ก็กลายเป็นปัญญาในขั้นวิปัสสนาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจะไปข้องใจสงสัยอยู่ทำไมหนอ รีบเร่งบำเพ็ญภาวนาให้มากๆ ให้ได้สมาธิเป็นเบื้องต้น ทีนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ใดขี้เกียจ หรือไม่มีอะไรจะคิด ก็ให้กำหนดจิตรู้ที่จิตเฉยๆ ถ้าจิตว่างรู้ที่ความว่าง ถ้าจิตคิดรู้ที่ความคิด ว่างรู้ที่ความว่าง คิดรู้ที่ความคิด ไล่ตามกันไปอย่างนี้ เมื่อเราฝึกหัดจนคล่องตัว จนชำนิชำนาญ ทีหลังเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจกำหนดรู้อารมณ์จิตหรือความคิด สติก็ทำหน้าที่ตามรู้คอยควบคุม เมื่อมีสติสัมปชัญญะ จิตของเราก็รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว อะไรผิดอะไรถูก มันจะรู้ของมันขึ้นมาเอง เมื่อพิจารณาไปพอสมควรแล้ว บางครั้งจิตอาจจะสงบลงในท่ามกลางแห่งภาวนา แล้วก็หยุดพิจารณา เมื่อมันหยุดพิจารณา นิ่ง รู้เฉย ให้กำหนดตัวผู้รู้ ในขณะกำหนดตัวผู้รู้ จิตจะหยุดนิ่งอยู่ ก็กำหนดรู้อยู่อย่างนั้น อย่าไปรบกวน น้ำใจกำลังจะนิ่ง ในเมื่อน้ำใจนิ่ง ไม่มีคลื่นไม่มีฟอง ไม่มีอารมณ์มารบกวน เราก็จะสามารถเห็นจิตเห็นใจของเราได้ทะลุปรุโปร่ง เหมือนกับน้ำทะเลที่มันนิ่งเราสามารถมองเห็นเต่าปลากรวดทรายสาหร่ายอยู่ใต้น้ำได้ถนัด ฉันใด ในเมื่อจิตของเรานิ่งรู้ตื่นเบิกบานเราก็สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆในจิตของเราได้อย่างชัดเจน อะไรผุดขึ้นมาจิตจะกำหนดรู้เองโดยอัตโนมัติ ปุจฉามีญาติโยมที่มาด้วยกันอยากจะให้หลวงพ่อช่วยแนะนำคือยังไม่เคยประพฤติปฏิบัติเลยอยากจะให้หลวงพ่อแนะนำวิธีการปฏิบัติทำสมาธิภาวนาว่า เริ่มต้นจะนั่งอย่างไร จะบริกรรมภาวนาอย่างไร คืนนี้เขาจะได้ทำกันเพราะบางคนยังไม่เคยมาและยังไม่ทราบเลย วิสัชนา เราจะนั่งขัดสมาธิก็ได้เฉพาะผู้ที่ท่านจะตั้งหน้าตั้งตาทำภาวนาเป็นการเป็นงานจริงๆส่วนมากท่านมักขัดสมาธิกันทั้งนั้นเพราะมันไม่หนักทางโน้นหนักทางนี้มันเสมอถ้านั่งพับเพียบอย่างนี้มันจะหนักทางหนึ่งและเจ็บทางหนึ่งมากกว่ากัน แต่ถ้านั่งขัดสมาธิแล้วมันเสมอ ทีนี้เราจะกำหนดเอาพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ หรือธรรมบทใดก็ตามที่เหมาะกับจริต หากมีลักษณะของจิตที่ทำให้รู้สึกโล่งๆในใจของเรา เราก็เอาอันนั้นมาเป็นหลัก แล้วกำหนดยึดเอาตรงนี้ยกตัวอย่างเช่น พุทโธเป็นต้นนะเรากำหนดเฉพาะพุทโธพุทโธให้มันรู้อยู่ภายในไม่ต้องไปกำหนดไว้ที่ตรงนั้นตรงนี้ ให้เรารู้ว่าเรานึกพุทโธ ไม่ให้จิตส่งไปทางโน้นส่งมาทางนี้ บังคับไว้ให้อยู่กับพุทโธพุทโธ ทีนี้คำว่าพุทโธนี้มันเป็นเครื่องยึดของความรู้ความรู้ถ้าไม่มีที่ยึดที่เกาะก็รวนเรไปหมดหาที่เกาะไม่ได้ เมื่อหยุดเกาะอยู่กับคำว่าพุทโธก็ค่อยสงบตัวเข้ามา พอสงบตัวเข้ามาแล้วคำว่าพุทโธกับความรู้นั้นเลยกลมกลืนอันเป็นเดียวกัน ตอนนั้นไม่จำเป็นที่จะว่าพุทโธหรือไม่ พุทโธก็รู้อยู่ชัดๆเด่นอยู่ภายใน อันนั้นพุทโธก็ปล่อยได้เอง นี่วิธีการภาวนาให้จิตสงบเป็นอย่างนั้น อย่างกำหนดอานาปานสติก็เหมือนกันเราไม่ต้องทำให้มีภาระอะไรมากในขั้นเริ่มแรกส่วนมากลมจะสัมผัสที่ดั้งจมูกมากกว่าเพื่อน เวลากำหนดลมหายใจเข้าออกเวลามันผ่านดั้งจมูก มันก็รู้ว่าลมออกลมเข้า ให้กำหนดรู้อยู่ที่ตรงนี้เข้าก็รู้ออกก็รู้แต่ไม่ตามลมเข้าไปไม่ตามลมออกไป ให้มีแต่รู้เหมือนกับว่าคนยืนอยู่ที่ประตูคนเข้าก็รู้แต่ไม่ตามเขาเข้าไป คนออกมาก็รู้แต่ไม่ตามเขาออกไป ดูคนเข้าก็รู้ออกก็รู้ แล้วจิตก็ค่อยๆสงบ ทีนี้เมื่อจิตค่อยสงบกับลมค่อยละเอียดลงไปมันทำงานไปพร้อมๆกัน ยิ่งลมละเอียดเข้าไปแล้วการกำหนดอานาปานสตินี่ทีแรกเราได้ตั้งลมไว้ตรงนี้ เวลาทำไปเพลินๆมันอาจจะมีความสำคัญอันหนึ่งหลอกขึ้นมาก็ได้ ว่าเรากำหนดลมที่ตรงนี้ทำไมจึงไปอยู่สูงไปต่ำไป เลยกำหนดที่เราตั้งไว้บ้าง นี่เป็นเครื่องหลอกอย่าไปสำคัญกับความสูงความต่ำ ให้มีกำหนดกฎเกณฑ์อยู่กับความสัมผัสของลมเข้าออกเท่านั้น ให้รู้กันอยู่ตรงนี้จะสูงก็ตามจะต่ำก็ตาม ไม่เหนือความรู้ของเราที่รู้อยู่ตรงนี้เอาตรงนี้แล้วมันก็ปล่อยกังวลได้ ทีนี้พอลมหายใจละเอียดเข้าไป จนกระทั่งถึงขั้นลมดับจริงๆมันมีได้ในความรู้สึก แต่ลมจะดับจริงๆหรือไม่จริงเราไม่ไปสนใจ เราเอาความจริงที่ปรากฏในตัวของเรานี้ทีนี้ลมละเอียดลงจนขีดสุดท้ายแล้วหายเงียบไปเลยนี่อันหนึ่งที่จะสร้างปัญหาหลอกเรา พอลมหายเงียบไปในขณะนั้นจิตเรียกว่าละเอียดมากเต็มที่พอลมหายเงียบไปมันจะมีวิตกอันหนึ่งขึ้นมาว่านี่ลมหายใจดับไปแล้วจะไม่ตายหรือ พอกลัวตายจิตมันเคลื่อนปั๊บขึ้นมาลมหายใจเลยมีตามเดิม ภาวนาคราวหลังเลยไม่ได้เรื่องก็ไปถึงแค่กลัวตายนั่นแหละเพื่อตัดปัญหาอันนี้ เมื่อลมหายใจค่อยละเอียดลงไปลงไป จนกระทั่งลมหายใจหมดไปในความรู้สึกอย่างเด่นชัดก็ตาม เมื่อผู้รู้ยังครองร่างอยู่แล้วไม่ตายเท่านั้น จิตก็จะพุ่งของมันนี่เรียกว่าเป็นได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีอะไรมาหลอก ให้จำไว้ตรงนี้เป็นไปได้จริงๆนักภาวนาจะกำหนดลมหายใจ จะเป็นอย่างนั้นจริงๆพอถึงขั้นนี้ แต่เวลาภาวนาอย่าคาดว่าจะเห็นนั่นเห็นนี่เห็นเปรตเห็นผีเห็นยักษ์เห็นมารเห็นคนนั้นเห็นคนนี้เห็นสวรรค์เห็นวิมานเห็นนรกเห็นสวรรค์อย่าไปคาดขณะนั้นห้ามคาดเป็นอันขาดให้รู้อยู่กับงานของตนที่ทำกำหนดรู้อยู่ตรงนี้เท่านั้นเมื่ออันนี้พอตัวแล้วผลของมันจะแสดงขึ้นมาเองตามเหตุอันนี้เรื่องที่ว่าเหล่านั้นปิดไม่อยู่ถ้ามีนิสัยที่จะรู้แล้วต้องรู้ของมันนี่เป็นหลักสำคัญ